เลิศมาก
ตื่นเต้นไหมน้อง ครั้งแรกป่ะ
มันจะไม่มีอากาศหายใจเลย
ครั้งแรก
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกก็จะตื่นเต้นอย่างนี้แหละ
แต่น้องหุ่นดีอยู่แล้ว
ไม่ได้ดีขนาดนั้นต้อง
ยังไม่ต้องปิดจมูกผมก็ตื่นเต้นแล้ว
แมนเหมือนอุลตร้าแมนเลยตอนนี้
ขยับตาขยับจมูกขยับปากให้มันหลุดข้างในก่อน
อ้าวแพ้
โลกสดใส
เป็นไง
แพ้เป็นไง
รู้สึกโลกสดใสเลยพี่
ลุ้นไหมว่าจะแบบ
ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงจบไหม มันแน่นๆครับแล้วก็พอมัน ไม่รู้ที่พี่เขาบอกว่าเข้าเฟือกใส่เฟือกหรือว่าอะไรอันนั้นมันจะอึดอัดหน่อยนึง
หายใจออกไหม
หายใจออกครับแต่ว่าไม่ค่อยสะดวกนิดนึง
รุ่นใหญ่เลยต้องสู้ครับ 11 โมง
โอเคครับเรียบร้อย
โน้ตเป็นไงบ้างคะ
แสบตา ไม่ใช่หมายถึงว่าแสบว่า
แอบหลับหรือเปล่าเนี่ย
เพราะว่าหลับตาไปนานไง แต่มันหนักนะหนักกว่าที่คิด
เป็นหน้าดูมา
สวัสดีครับ เอ็กซ์ ทิตินันนะครับผมรับบทเป็นสอนนารายณ์ครับในเรื่องลูกผู้ชายไม้ตะพดครับแชมป์มวย 14 สมัยครับแชมป์มวยในจังหวัดเลยนะเก่งที่สุดในจังหวัดเลยนะครับก็จะมีแต่ว่าจะมีความรักนะครับมีความตลกนะครับมีความกุ๊กกิ๊กแต่ก็มีความเก่งอยู่ในตัวเอง
อา อืม
แน่นอนตลกโปกฮาเพราะว่ามันจะมีความกุ๊กกิ๊กความแอบจีบความหยอดความอะไรอย่างเงี้ยครับในวัยของเรานะมันจะมีความน่ารักอยู่แน่นอนสาวแล้วก็เป็นคนที่ภูมิใจในลูกสาวมากเพราะลูกสาวเนี่ยได้วิชาแม่ไม้มวยด้วยนะครับได้วิชาเอาวิชาไปหลายๆอย่างแล้วก็ลูกสาวทำกับข้าวอร่อย
อืม
สวัสดีค่ะต่ายสายทานนะคะในเรื่องนี้นะคะก็รับบทเป็นเจ๊กีค่ะ
อืม
ในเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเจ้าของสัมปทานนะคะของรถบขสนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะแบบดูเหมือนโวยวายหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่มีความสนุกสนานแหละแล้วก็เป็นคนที่แบบ คือ มีลูกชายคนหนึ่งก็จะรักลูกชายมากนะคะลูกชายเนี่ยจะหล่อมากและลูกเนี่ยกลับมาจากต่างประเทศนะคะ
ไหมลูกชาย
ห่วงสิ <laughs> ลูกหล่อ
สวัสดีนะครับผมบอมนนทัศน์นะครับรับบทเป็นไกรครับในเรื่องลูกผู้ชายไม้ตะพดครับเขาบอกว่าเป็นผู้ชายที่มีความเป็นสุภาพบุรุษมาก แล้วก็ช่วยเหลือคุณแม่นะครับ จนโดนเหตุการณ์บางอย่างเนี่ยทำให้ไกรเนี่ยพลิกไปเหมือนกันไกลมีใจร้ายกับแพรวามากอันนึงที่บอมรู้สึกว่าโอ้โหถ้าโดนในชีวิตจริงนี่คือ
อืม
เจ็บอ่ะเจ็บเลยเขาเจ็บนะ
อืม
<laughs> เราไม่เจ็บเราไปทำเขาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเราไปทำเขา อืมเออ
เลิศมาก
พี่บอม
ผมว่าไม่เคยนะเจอนักแสดงคนไหนแปลก เรียกว่ามี energy
แปลกคือของแรแปลว่าเป็นของดีแปลว่าอาจจะมีคนต้องการ
อ่า อ่า
อา
เพราะมันแปลกไง มันไม่มีใครทำแบบนี้
อ่า
you know
อืม
นี่ครับ
<chuckles>
เป็นแพรวาค่ะ
อืม
เพราะว่าแพรวาเนี่ยเขาเป็นคนเรียบร้อยแต่ราตรีก็จะแบบ
อืม เออ
คือแบบถ้าใครเห็นชุด fitting ก็จะแบบ
โอ้โห
มันต้องสู้มันต้องฮึบมันต้อง
เออ
ขมิว
เออขมิว
ขี้มิว
ขมิว
ใช่มันต้องขี้มิว
เออ
นางนี่มันเป็นใครวะ สวัสดีค่ะ มิลลี่อภิสรานะคะ ในเรื่องลูกผู้ชายไม้ตะพดรับบทเป็นแพรวากับราตรีค่ะใช่เป็นบทแฝดครั้งแรกในชีวิต คือจริงๆก็ไม่น่าจะเล่นแฝดกันบ่อยๆ แต่ว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกที่เล่นเป็นแฝดแล้วก็เป็นแฝดที่ค่อนข้างแบบนิสัยต่างกันมากๆเลยค่ะ ตัวแพรวาก็จะแบบมีความเรียบร้อยแต่งตัวแบบหวานๆมีความสุภาพ แล้วก็มีความแบบใจดีกับทุกๆคน แล้วก็คอยช่วยเหลือทุกคนตลอดจะอยู่แบบฝั่งดีไงคะแล้วก็เป็นอีกขั้วหนึ่งก็คือจะเป็นแฝด อีกคนหนึ่งก็คือราตรีจะมีความแบบร้ายกาจอยากจะได้อะไรฉันต้องได้ ฉันต้องเอาอันนี้ฉันอยากได้อันนั้นฉันต้องได้เท่านั้นอะไร
คุณทิวาคุณฟิตจังเลยคุณทิวา
พี่โชว์ body นิดหน่อยครับ มันต้องปั๊มหน่อย
อืม
เมื่อยครับ
เมื่อยแล้ว
เมื่อย
พอแล้ว
กล้องมาปุ๊บเมื่อยเลย
อืม
สวัสดีครับกลวิชาครับผมในเรื่องก็รับบทเป็นทิวาครับร้ายและก็ร้ายมากเป็นคนที่แบบว่า เอาแต่ใจตัวเองใช้อารมณ์และก็ใช้กำลังในการตัดสินเรื่องต่างๆเป็นคนที่แบบว่าต้องการอะไรต้องได้แบบนั้นไม่มีใครที่สามารถมาขัดเราได้ตึงแห่งหมู่บ้านเลยก็ได้ก็ว่าได้นะฮะใช่ร้ายสุดๆแล้วกันตั้งแต่อ่านบทรู้สึกว่า เขาร้ายเวอร์ถือว่าร้ายเวอร์มากๆ
สวัสดีครับผมอู๋นวพลภูดลครับในเรื่องลูกผู้ชายไม้ตะพดรับบทเป็นพันเทพครับตัวร้ายเป็นคู่ปรับของเมฆ ซึ่งมีไม้ตะพด วิญญาณเป็นไม้ตะพดเป็นอาวุธข้างกาย เป็นเจ้าของสัมปทานไม่ใช่เจ้าของวินเจ้าของวินรถตู้เถื่อน ที่วิ่งทับเส้นทางชาวบ้านก็ไปทั่ว ผมว่าเขาน่า จะโลภน่า จะเห็นแก่ได้เห็นแต่แบบ โดยที่ไม่แคร์ว่าสิ่งที่เขาทำวิธีด้วยวิธีการใดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
สวัสดีครับ ผมโน้ตวัชรบูล ลี้สุวรรณครับ ในละครเรื่องลูกผู้ชายไม้ตะพดผมรับบทเป็นเมฆครับ
อา
พนักงานขับรถบขสที่ ขาพิการครับขาเป๋ มีลูกชายหนึ่งคนครับ ชื่อไม้กำลังเรียนอยู่
อืม
ช่างกลครับ ไม้เนี่ยลูกชายสุดที่รักของเราเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเหมือนหัวจิตหัวใจของเราเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิตเมฆแต่ไม้เนี่ยเนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่รักความยุติธรรม แล้วก็ออกจะใจร้อนก็เลยจะเข้าไปมีเรื่องชกต่อยเรื่องวิวาทซึ่ง เมฆเนี่ยก็ไม่อยากให้ลูก เดินเข้าไปในเส้นทางนั้นไม่อยากให้เขาไปข้องแวะกับเรื่องการต่อสู้เรื่องของนักเลง
อืม ครับ
ก็พยายามทุกอย่างที่จะปกป้องป้องกันไม่ให้เขาไปในเส้นทางนั้นครับ
อา
เขาเรียกอะไรครับเรื่องนี้ก็จริงจังกับการออกกำลังกาย มากขึ้นกว่าทุกเรื่องอะครับก็มีเทรนเนอร์มี อาหารอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างแบบจริงจังเพราะว่าเราก็ หนึ่งคือเราอยากให้มันถ่ายทำออกมาดูดีสองก็คือเราไม่บาดเจ็บแล้วก็ถ่ายทำออกมาเสร็จรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยก็ อ่านบทแล้วบทก็ยาก ท้าทายแต่ก็มีความสนุกครับ
ค่ะสมายศิศินาค่ะในเรื่องลูกผู้ชายไม้ตะพดก็รับบทเป็นอบเชยค่ะอบเชยก็เป็นผู้หญิงแก่นๆห้าวๆเป็นลูกของศรนารายณ์ก็คือนักมวยชื่อดังเลยที่เป็นแชมป์แบบ14สมัยอบเชยเป็นลูกนักมวยเนี่ยก็คือจะมีความเก่งเหมือนพ่อก็คือเรื่องชกต่อยต่อยตีเนี่ยก็คือแบบจัดเต็มเลยไม่กลัวใครหน้าไหนทั้งนั้น
อืม
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอบเชยเนี่ยเป็นผู้หญิงคลั่งรัก เพราะว่าชอบกับไม้ ก็เลยจะคอยปกป้องไม้ตลอดไม่ว่ามีปัญหาอะไรเลยบูจัดเต็มแน่นอน <laughs> อ่านบทไปโอ้โหบูพร้อมค่ะแต่ว่าอาจจะต้องเรียนเสริมเพิ่มนิดนึงเพราะว่า
อา
เรื่องเก่าๆที่ผ่านมาก็บูไม่มากนะแต่เรื่องนี้ก็คือบูจัดเต็มแบบว่า
อืม ใช่
จากอย่างนี้ก็คืออย่างนี้เลย
สวัสดีครับแทนบุราณรัตน์ครับรับบทเป็นไม้ในลูกผู้ชายไม้ตะพดครับไม้จะเป็นคนที่เป็นลูกพ่อเมฆเท้าความก่อนพ่อเมฆจะเป็นคนขับรถบขส เราเป็นเด็กเรียนช่างแต่ว่าด้วยความที่ว่าไม้เป็นคนจิตใจดีไม้จะแบบโดนยำตลอดซึ่งไอ้คนที่ยำไม้อะนุ่นอยู่ข้างหลังไอ้ที่ว่า
คุณ เขาแถบคุณ
เป็นคนดี
ก็จะโดนยำโดนกระทืบโดนแกล้งสารพัดเลย มีโกของเราคือมีเป้าหมายคือเราอยากจะเรียนมวย เพื่อที่จะได้ปกป้องตัวเองปกป้องพ่อที่ขาเป๋ไม่ให้พ่อโดนยำแต่ว่าพ่อก็จะห้ามว่าแบบไม่อยากให้เราเรียนด้วยเหตุผลส่วนตัวของเขา
แน่นอนหนึ่งนวม <laughs> นวมพกความเก่งไปครับ
เจ๊กี้คงพกปาก <laughs> พกเสียงไว้ต่อสู้
ไกลเนี่ยไม่พกอะไรไปต่อสู้ ผมเป็นวิชาปัดป้องอย่างเดียว คือถ้าใครเขาต่อยเรามาเราปัดหลบประมาณนี้
แพรวาจะพกดอกไม้เป็นอาวุธค่ะ เพราะว่าแพรวาอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์คิดถ้าเป็นราตรีเราต้องต่อสู้นะคะ ก็คงจะเป็นรองเท้าส้นสูงค่ะ ก็จะหยิบขึ้นมาแล้วก็แบบฟาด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 ไม่ยั้งเลยค่ะ
คิดว่าถ้าอันนี้อิงใน location เลยนะครับคิดว่าถ้าจะถนัดมือที่ว่าที่สุดน่าจะเป็นไม้
ไม้เท่านั้น
ไม้
อะไรคะ
ตะพดวิญญาณตะพดวิญญาณ
ในเรื่องไม้ตะพด
ถ้าเป็นอบเชยก็ต้องเป็นนวมค่ะ เพราะว่าอบเชยเนี่ยเป็นลูกของนักมวย
ช่าง ประแจ คือแบบ
อุปกรณ์ช่าง
อุปกรณ์ช่างที่เราหาได้กล่องเครื่องมือประแจอะไรแบบนี้ครับ
ก็อยากจะฝากแฟนละครช่อง 7 HD นะครับ ลูกผู้ชายไม้ตะพดครับ อันนี้ เป็นการกลับมารีเมคอีกครั้งหลังจากหายไปพักใหญ่ๆทีมงานนักแสดงทุกคนก็ตั้งใจเต็มที่ก็อยากจะฝากละครเรื่องลูกผู้ชายไม้ตะพดด้วยครับ ขอบคุณครับ
สี JBP